สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าคลัชจระเข้หางม้วนสายพันธุ์สยามมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันสำหรับสายพันธุ์สยามหางม้วนตัวนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุด ในรอบ 7 ปีนี้นะคะเพิ่งมาเป็นครั้งแรก ค่ะพี่ๆค่ะปกติเนี่ยที่เราเคยขายหางม้วนนะมันจะเป็นหางจระเข้อย่างเดียวจะเป็นสยามก็จริงแต่เป็นหางอย่างเดียวแต่ตัวนี้ที่มาเป็นครั้งแรกเลยคือมาทั้งตัว ทั้งหัวทั้งกลางลำตัวทั้งหางเลยถ้าใช้เฉพาะบริเวณหางเนี่ยเราก็จะต้องใช้จระเข้ตัวใหญ่อายุแบบว่า 4-5 ปีขึ้นไปเนี่ยใช้บริเวณหางก็สามารถผลิตรุ่นนี้ได้แล้วแต่สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเราก็จะใช้จระเข้ที่อายุประมาณ3 ปีครึ่งแล้วเราก็จะใช้แต่หัว กลางลำตัวแล้วก็หางซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ7 ปีเลยที่ได้ของมาพี่ๆคะตอนนี้ของมีแค่4 ใบเท่านั้นเดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ดูความสวยงามและที่สำคัญนะคะราคาจากน้องเอ๋นั้นถูกที่สุดด้วยแบบหาที่ไหนไม่ได้ด้วยตัวนี้งานหายากมาก สำหรับคลิปที่แล้วที่น้องเอ๋อัปเดตไปจะเป็นสายพันธุ์ alligator รอบนี้นะคะจะเป็นสายพันธุ์สยามของบ้านเราน้องเอ๋อยากจะแนะนำวิธีการใช้งานสักนิดนึงค่ะพี่ๆค่ะคือรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่ามันใช้งานได้หลายรูปแบบพี่ๆจะถือเป็นกระเป๋าคลาสสวยๆก็ได้พี่ๆจะใช้งานเป็นกระเป๋าสะพายก็ได้ตัวสายสะพายจะเป็นสายโซ่ร้อยหนังนะคะสวยแล้วก็เรียบหรูมากๆเลยคือตัวนี้พี่ๆค่ะถ้าเป็นน้องเอ๋นะน้องเอ๋จะใช้แบบเวอร์วังอลังการ เวลาใช้งานจะใช้ต่อหน้าคนเยอะๆเพราะว่ากระเป๋าใบนี้คือสวยและไม่เหมือนใครและมีจระเข้เท่านั้นที่ผลิตรุ่นนี้ได้ไม่มีวัตถุดิบอื่นๆจะมาเป็นตัวแทนหางม้วนตัวนี้ได้พี่ๆค่ะแค่หยิบปลายหางแล้วก็เปิดเบาๆ ถ้าเป็นน้องเอ๋น้องเอ๋จะใช้แบบนี้น้องเอ๋จะฟาดมันลงมาอย่างนี้เลย แล้วเวลาใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากพี่ๆค่ะคือรุ่นนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับท่านที่สะสม เน้นงานสวยงานอวดงานโชว์ออกงานพี่จะไม่ผิดหวังเลยนี่ เวลาใช้งานก็แค่หยิบของหยิบของ จะหยิบของใช้ก็หยิบไปเวลาปิดก็ปิดง่ายๆแบบนี้ ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป ฟาดไปแค่นี้เลยและถ้าพี่ๆท่านไหนที่ไม่กล้าใช้แบบน้องเอ๋ <laughs> ใช้ง่ายๆก็ได้แค่หยิบมาที่ปลายหางเนี่ยหยิบแล้วก็เปิดแค่นี้เองค่ะ เปิดไล่ออกมาอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะมีหัวอยู่นี่นี่ค่ะหัวกะโหลกอยู่นี่ เดี๋ยวน้องเอ๋ให้ขนาดแล้วก็ราคานะคะสำหรับใบนี้ขนาดกว้าง 11.5 นิ้วสูง 5 นิ้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 4,900 บาทเป็นราคาที่ถูกที่สุด เพราะว่าพี่ๆจะได้จระเข้ทั้งตัว นี่คือหัวกะโหลก และนี่คือลำตัว และนี่คือหางพี่ได้จระเข้ทั้งตัว รุ่นนี้นะ ถ้าเป็นหัวกะโหลกแบบนี้นะ ขึ้นห้างอย่างต่ำหลักหมื่นนะคะ อย่างต่ำหลักหมื่นอ่ะน้องเอ๋จะใช้งานให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ พี่ๆขาเวลาจะปิดมันก็คือของมันแข็งแรงทนทานพี่ๆก็ฟาดไปเลยจระเข้ฟาดหางนะคะ รุ่นนี้ก็คือต้องบอกเลยว่ามันสวยโดดเด่นแม้แต่กระทั่งเวลาใช้งาน ดูนะ ถ้าเป็นน้องเอ๋น้องเอ๋จะใช้อย่างนี้ <laughs> สะดวกแบบนี้ค่ะ น้องเอ๋มีความชำนาญ เพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆไม่มั่นใจจะไม่ต้องใช้เหมือนน้องเอ๋ก็ได้แต่น้องเอ๋มีความชำนาญนะคะซับในเป็นหนังแกะนะคะ ทุกคนค่ะ สวยมากเลยค่ะ รุ่นนี้ซับในเป็นหนังแกะนะคะ สวยมากๆเลยพี่ๆดูดิดูกระดูกนี่นี่นี่มาทั้งตัวเนี่ย หางเห็นไหมเห็นหางยังเห็นหางไหมเนี่ยทั้งตัวเลยนี่ ตัวมานี่หัวอยู่นี่นี่ นี่นี่ ปิดปึ๊บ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 ดูค่ะ ดูสี่ใบ จะเปิดให้ดูทั้งสี่ใบ นี่ใบที่หนึ่งอยู่นี่ใบที่สองใบนู่นแล้วนะคะ นี่น้องเอ๋ใช้งานให้ดู นี่ ดูความสวย ดูความสวย นี่ อันนี้สายพันธุ์สยาม 4,900 บาท ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะ พี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลยสำหรับพี่ๆที่รับชมทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ทุกคลิปเลย เมมเบอร์น้องเอ๋แล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะ อยากจะสั่งซื้อสินค้าสอบถามข้อมูลขอรูปภาพเพิ่มเติมยินดีรับใช้ทุกอย่างเลย ขอให้บอกอยากได้ข้อมูลด้านไหนเดี๋ยวจะส่งให้ทักเข้ามาเลยค่ะ ขอให้พี่สนใจเถอะน้องเอ๋รับใช้พี่เต็มที่ดูใบนี้ดูใบนี้ ถ้าเป็นน้องเอ๋น้องเอ๋จะใช้แบบนี้ เวลาใช้ก็จะใช้ต่อหน้าคนเยอะๆด้วยช่วยไม่ได้ <laughs> ช่วยไม่ได้จริงๆ ดูด้านหน้า สวยมากเลยค่ะ มีแค่สีดำอย่างเดียวนะคะ ในรอบ 7 ปีเนี่ย ที่เป็นบริเวณหัวกะโหลกเนี่ยเพิ่งมาเป็นครั้งแรก ที่ผ่านมาน้องเอกเคยขายแค่บริเวณหางเท่านั้นนะคะสำหรับ alligator ก็เพิ่งเคยขายเป็นครั้งแรกสำหรับ แล้วก็หัวกะโหลกสยามหางม้วนตัวนี้มาทั้งตัวก็เพิ่งขายเป็นครั้งแรกเหมือนกัน เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสะสมมากแล้วก็ราคาถูกของแถมเหมือนเดิมนะคะพี่ๆช่วงนี้ของแถมเป็นซองจดหมายนะ 4,900 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ